สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีที่ทุกท่านครับผมมื้อนี้มาพบพ้อกันบรรยากาศตองแรงๆครับผมท่ามกลางสายฝนดังเทิงๆครับผม ฝนก็ตกมัดมือครับตอนนี้ พายุเข้าครับผม ตอนกลางเว้นนี่ออกเดินทางทำคลิปจากค่อนข้างที่จะลำบากครับมื้อนี้ตอนเช้า ไปสัมภาษณ์พอเรื่อง เอ้าตกลงเบิ่งหยังตอนนี้คือเงือกเงือกไปพวกคุณมาเป็นเว้าเรื่องเลขกันบอกคือจังไดเดี๋ยวนี้เนี่ย
ค่ะกำลังโซกันเรื่องเลข
ตกใจมีของดี
โอ้ยเนาะ
มีของดี มองตามของดี เห็นแดงจึงครึ่งจะได้แนมน้ำสนอ
เมื่อเช้านี่ไปเพราะเรื่อง ผมไม่ได้ไปนั่เนาะ แต่ว่าเอามาเบิ่งคลิป ได้ยินแต่เสียงฝน จักเพราะเรื่องเบาเนี้ย เพิ่นเน้นให้บ่
แน่ตัว
โอ้เน้นอยู่มันบ่ป้าแล้วมื้ออื่นสิได้เข้าไปตามเพิ่นอีกบ่
ไปอีกคือเก่าปัญหาเพิ่นมาคืองวดที่แล้วนะโอ้ยเพิ่นให้ศูนย์อิหยังเกาะ603เนาะเพิ่นว่าโอ้ย อิหยังเกาะเพิ่นว่าจะ ย่านเจ็ดมาเด้อิหยังประมาณนี้นะ
โอ้มื้ออื่นสิฟัน
อ๋อย่านเพิ่นมาสั่นเพิ่นก็เลยว่ามื้ออื่นก็ไป
ครับมื้ออื่นจะฟัน มื้ออื่นเช้าให้ไปอีกจะฟันให้มันบ่
ฟันคือฟันแล้วมื้อนี้น่ะ
ครับ
แต่ว่าหามันเกิดเหตุการณ์คืองวดที่แล้วน่ะ 677น่ะแหม่
ครับผม
ย่านเจ็ดมาเด้ คือว่ามันสิออก
ครับ ก็แสดงว่ามื้อนี้โค้งสุดท้ายแน่ๆที่สุดเลยเข้าไปตอนเช้า
งานจะสิไปได้ตีสี่ถึงนี่
ครับ ตีสี่บ่ ผมว่าเอาเต้นไปกลางนอนที่คนตะเปียง
ฝนก็ตกไปมื้อนี้ตกเบิดมื้อเลย
เอาครับ อันนี้ก็มื้อนี้นะครับทำงานท่ามกลางสายฝนครับแต่ว่าที่กล่าวมาทั้งหมดเมื่อกี้นี่ครับไม่ได้เกี่ยวครับ ไม่ได้มีความสำคัญกับคลิปนี้เลยนะใจความนั้นของคลิปนี้ครับ
แต่
อยู่ที่
สายในไม่ต้องกลับค่ะ
สายในไม่ต้องกลับครับผม โอ้ยแต่ว่า FC ตามมาหลายครับ สายในไม่ต้องกลับนะครับ หลังจากงวดที่แล้วครับ เลขหลุด
หลุดแต่เข้า
หลุดแต่เข้า เอ๊ะบอกว่าผมแต่ชักงงๆไปยังไงหลุดแต่เข้านี่เหรอ
หลุดแต่เข้า
หลังจาก วันที่ 16 กันยายนเขาประกาศว่ารางวัลที่ 1 เลขที่ออก
ที่
จุดจุดจุด703โอ้ยว่าสั่นว่าเลขสายใน ไม่ต้องกลับหลุดอีกแล้วเพราะเขาว่าสั่นเพราะว่ามันจับคู่มาให้นี่
07
70 07บ่ครับ
17
0717
26
26
หลักร้อยคือ3กับ2
หลักร้อยคือ3กับ2ครับผม ปรากฏว่า แอดมินนี่บ่ได้รู้เรื่องหยังเลยว่าเลขเข้า FC โทรมาบอกว่าหนูถูก3ตัวตรงพะนะ <laughs> พากันงงเป็นไก่ตาแตกครับผม
อืม
ปรากฏว่า เพิ่นเอาหลักร้อยไปจับกับ370แล้วกับทุกประตูได้3ตัวตรง นะครับแล้วก็ถูกโต๊ดอีกหลายท่าน เนาะนี่คือสาเหตุที่ว่า เพิ่นตาม เลขลับสายในไม่ต้องกลับ นะครับแต่ว่ามือนี้มาซ่าครับเนื่องจากว่าที่จริงกับ เจ้าของข้อมูลเพิ่นให้มาซ่า ตอนแรกเพิ่นว่าจะบ่ให้
แม่นเพิ่นว่ามันเพิ่นก็บ่อยาก
ครับ
ให้ว่าซั่น
ครับป้าบอกแห้งจังหน่อยเนอะเพราะว่าเสียงฝนมันดัง
ค่ะ
ครับเสียงฝนมันดังต้องบอกแห้งจังหน่อยเอ้า
เราเว้าแข่งกันกับสายฝนเลยเนาะ
สิว่าให้กันนี่ล่ะ
เลขจับคู่ของเลขสายในไม่ต้องกลับนะครับ จากงวดแล้วนี่ตั้งแต่ว่าเขามา
ก็เข้าทุกงวดอยู่ดิจับคู่บ่เข้าแต่ว่าก็เข้า
หลัก
หลักร้อยคือเก่า
มีหลักร้อยเขาบ้างแต่ว่างวดล่าสุด
เพิ่นก็ได้โตคือเก่า
ครับงวดล่าสุดว่าหันหลักร้อยบ่เขาแต่ว่าเอาหลักร้อยมาผสมกับเลขจับคู่ถูก3ตัว
ถูกคือเก่า
ครับ
งงเลย
ครับ นะครับนี่ก็คือสาเหตุที่ว่าเพิ่นบ่อยากให้เพราะว่าเลขจับคู่เพิ่นบ่เข้าครับ เนาะแต่ว่ามื้อนี้ได้มาแล้วครับหลังจากติดตามไป ทุกมื้อนะครับติดตามทุกมื้อ ป้านี่โทรเช้าโทรเย็นโทรเช้าโทรเย็นเด็กๆครับ นอนละเมอยังหยิบขึ้นยังลุกขึ้นมาหยิบโทรศัพท์ฮัลโหลสายในไม่ต้องกลับพะนะ
ไปในบ่ต้องกลับ
เอาเพิ่นว่าจังไรแน่ป่ะนี่ป้า
แต่ว่าหยังแต่ว่าหยังว่า
เดี๋ยวนี้
โอ้
อันนี้เป็นแนวทางตัวเลขของสายในไม่ต้องกลับ เรื่องต้องจักหน่อยเด้อครับเบิ่งชัดเจนบ่
ชัดค่ะ
ครับหลังจากที่เพิ่นให้ข้อมูลมานี่แล้ว เพิ่นเว้าอีหยังเพิ่มเติมเสริมมาให้บ่
แต่บ่ได้ว่าหยังก็มีแต่ว่านี่ล่ะเลขก็ซ้ำนั้น
มันบ่ได้ยินนี่ป้าบอกไว้บ่ได้ยินนี่
เว้าแห้งๆเลยค่ะ
อืมบัดนี้ก็เข้าแล้วมั้ง
บ่ดิ
มาได้ยินบ่ค่ะ FC
ค่ะเพิ่นจะได้ยินเนาะ
มันสายฝน
ค่ะฝนก็ตกตกเนาะ
ครับเพิ่นว่าจังไดเนี่ย
เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเพิ่นก็ว่านี่ล่ะเด้อเลขมีตัวนี้ล่ะเพิ่นก็ว่านี่ตัวเนาะก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง
ครับอ่ะ
ก็วางซั่นนี่ล่ะ
มันจะมี
บัดนี้บ่เห็นที่บันทัดบ่ตรง
นี่เนาะอ่ะ
เอาอ่าน
012เนาะ395เป็นเลข3ตัวที่เพิ่นให้มาถูกต้องแล้วครับเนาะ
แม่น
อ่ะแล้วก็86กับ74
แม่น
เนาะบาทนี้ก็ เลข4ตัวนี้
จริงๆแล้วมันเป็นเลขสี่หาง
ครับเลขสี่หาง
เลขสี่หางหางนึงกันนี่แหละกัน1 2 9 5 8 6 7 4
ครับ ทั้งหมด4หางตามเดิมครับผมที่เก่าเนาะ แล้วก็
บานนี้อันนี้นะอันที่
ตรงนี้
เดี๋ยวหลักร้อยกันนี่0กับ3 แต่ตัวที่เพิ่นเอาหลักร้อยมาจับใส่คือตัวเพิ่นเน้น
ครับผม ครับ
เพิ่นจับเนี่ยคือตัวเพิ่นเล่นเพิ่นฟันวันก่อนเพิ่นก็เลยจับตัวนั้นใส่
อ่ะ แล้วเพิ่นมีตัวที่เป็นตัวเน้นเห็นปะครับ
อันนี้ล่ะตัวเน้น ซึ่งจับ3ตัวใส่เพิ่นเน้น17เพิ่นก็จับ3ตัวใส่เอาหลักร้อยมาใส่
ครับ
707เห็นเพิ่นก็เอาตัว
อ๋อ
หลักร้อยมาใส่
โอเคครับชัดเจนเนาะเลข ถ้าเลข2ตัวเนี่ย4หางก็คือ12 95แล้วก็86แล้วก็74นะครับสำหรับเลขลับสายในไม่ต้องกลับนะครับแล้วก็หลักร้อยคือ0และ3ครับผม
ค่ะ
นะ ทั้งเจ้าของข้อมูลครับเพิ่นจับหลักร้อยมาใส่ตัวเน้นครับ012แล้วก็395ครับเพราะฉะนั้น2หางที่เน้นก็คือ12กับ95ครับผม แต่ก็ชัดเจนแต่ว่ากล้องเขาชัดหรือเปล่ากับไม่แน่ใจ
ชัดค่ะ ชัดทุกอันค่ะ
แคปหน้าจอได้ครับผม FC ครับ เดี๋ยว ถึงแม้ว่าเลขจับคู่ไม่เข้านะครับ เลขหลักร้อยเข้า เนาะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาเลขหลักร้อยไม่เข้าแต่พอเอาเลขหลักร้อยไปผสมกับเลข2ตัวเลขจับคู่ปรากฏว่าเข้า3ตัวครับผม
ค่ะ
ครับนี่คือที่มาที่ไปที่ทำให้ FC หลายหลายท่านต้อง อดไม่ได้ที่จะต้องโทรเข้ามาตาม
ตามร้ายมาก
นะครับเนาะ ครับ เอาเวลาเขาเป็นอย่างไรได้บ่คือบ่
ตาม
เอา ขอปากกาหน่อยครับผม
ตาแดงน้ำเงินค่ะ
นะครับเดี๋ยวเน้นไหน FC เป็นชัดๆก่อน นี่
ที่จะบอกว่า
บวงหลักที่เราเพราะว่ามันเป็น3ตัวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะได้มีความชัดเจนในข้อมูลนะครับ เลขลับสายในไม่ต้องกลับครับ เลข2ตัวที่เน้นคือ12และ95ครับผม สาเหตุที่แอดบวงเพราะว่าเพิ่นเน้นเลข2ตัวเนาะบ่ได้เน้นที่3ตัวนะครับแต่ว่าเพิ่นเอาหลักร้อยมาจับใส่ไห่ซื่อๆเนาะ
ค่ะ
เอากะ ลองเอาไป พิจารณาเบิ่งครับผมสำหรับแนวทางของเลขลับสายในไม่ต้องกลับ
ค่ะ
นะครับซึ่งกะ ต้องบอกตามตรงนะครับคือ จริงๆเจ้าของข้อมูลเขา ไม่อยากจะ ให้สักเท่าไหร่เพราะว่า เลขจับคู่เขาไม่เข้า
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเขาเห็นใจ FC เอาเลขจับคู่ไปซื้อเรามันบ่ถูกจังสินะ
อืม ค่ะ
เพิ่นก็เลยบ่ค่อยสบายใจ
ยัน
นะครับแต่ว่า FC ที่เขาถูกเนาะเขาติดตามมานะครับแอดมินก็เลยสิต้อง
ตาม
ตามครับเพิ่นกะเอา จังไดกะ อดบ่ได้นะครับเพราะว่าลบเล่าเพิ่นหลายเพิ่นก็เลยเอาก็สั้นกะ สิให้ไปคือเก่านั่นล่ะนะครับจังไดกะเพิ่นก็บอกว่าจังไดก็เป็นแค่แนวทางเด้อให้ใส่ สติพิจารณาดีๆ
บ่ถือจะว่าการเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับถ้าบ่ถือก็อย่าว่ากัน
อืม
เนาะ นะ กะชัดเจนครับผมเดี๋ยว คลิปต่อไป คือว่าอาจารย์ สมานทรัพย์เจริญ
ประมาณ
คลิปต่อไป
ฟันเม็ดเดียว แม่นี่ดีบ่
แม่อาจารย์จะสมานบอกฟันตัวเดียวเน้นๆ
อาจารย์สมานทรัพย์เจริญฟันเม็ดเดียวเน้นๆครับผม
จากปล่อยชุดใหญ่มาแล้วก็ทีนี้ฟันให้
ครับ เดี๋ยวจังไรกันติดตามกันในคลิปต่อไปครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ครับฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ